These thoughts are hard to place, but we be living in the shadows of yesterday. Well, it's fine, but we're better.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้รายการ Slender Channel ของเราจะมาเล่นเกม Ao Oni กันนะครับ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องย่อกันนะครับ เรื่องย่อก็คือมีเด็ก 4 คน ไม่เชื่อเรื่อง ที่มีสัตว์ประหลาดสิงอยู่ในแมนชั่นที่เราจะมาสำรวจกันนี้ คือแบบว่าไม่ค่อยกลัวเรื่องผีอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ ไป new game กันเลยดีกว่ามั้ง ก็ อย่างนั้นนะครับ ส่วนลิงก์โหลดผมจะให้ไว้ใต้ description นะครับ มี 2 ลิงก์โหลดให้โหลดทั้งคู่นะคะ ไออันที่มันเป็น ไม่ใช่ Ao Oni ก็ ให้ติดตั้งไว้นะคะ โอเค ให้เรามาตั้งชื่อ เอาชื่อฮิโรชิมากันละกัน M A โอเค ไปโอเคกันเลย อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ผมให้ ไปเมื่อกี้นะครับ นี่ไง4 คน อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยแข็งเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ เอ้ย ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษ จานแตก Hey let's get out of here let's get out of here ออกไปจากที่นี่กันเถอะ มันไม่มี monster อยู่ในนี้ ฮิโรชิมา be careful W A เอ้ย ไม่ใช่ W A S D ใช้ลูกศรในการ control ตัวละคร อันนี้จานแตก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เจอเศษจานแตก แล้วก็กลับไปหาเพื่อนกัน ไปที่ห้องโถง เฮ้ย ทุกคน หายไปไหนกันหมดอ่ะ guys เพื่อนๆ ไปทางไหนกันแล้ว เอาไปตรงข้ามกันแล้วกัน เผื่อจะเจอ เฮ้ย อะไรอะ เงาดำๆ เข้าไปสิ ล็อก ล็อก มันจะล็อกไปถึงไหน อันนี้ล่ะ ล็อก อันนี้ก็ล็อก โอ้โห ล็อกกันทั้งบ้านเลย ไม่ทราบว่าเจ้าของแมนชั่นนี้เป็นชาวร็อกจริงๆหรือไม่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เข้าห้องนี้ เราก็ต้องทำการชาบู spin right round หนึ่งรอบกันนะครับ เผื่อเราจะเจอพลังงานอะไรบางอย่าง โอ้นั่นไงเจอแล้ว เข้าห้องกัน เอ้ย ตู้เสื้อผ้า อะ ทาเคชิ ซัน ทาเคชิ ซัน Where are the other แล้วทุกคนอยู่ไหนล่ะ ซัน จุดจุดจุด ไม่บอกครับ ไม่บอกอีก มัวแต่สั่นอีก เออ มาเก็บกุญแจดีกว่า I found the item library key เจอกุญแจห้องสมุด อ่ะ นี่ไงห้องสมุด ต้องใช่แน่ๆ อาจจะมีพลังงานสิงอยู่ในนี้ก็เป็นได้ Use the library key เฮ้ย ตัวอะไรเดินผ่านน่ะ แล้วก็ เจนสัมผัสได้ว่า เจนไม่น่าลบหลู่ที่นี่เลย Bedroom key
Every day I'm shuffling.
เสียงการเปิดฉากนี่มันน่ากลัวจริงๆ ปาร์ตี้ร็อกเลย เฮ้ย มีคนเข้ามา เอ้ย เปิดห้องข้างๆแน่ๆเลย อีเบะม่วง เปิดสงสัยพี่เบะเขาจะร็อกจริงๆนะครับ ปาร์ตี้ร็อกมาเชียว เคไปกันเถอะ แผนที่บ้าน ไม่ต้องดูละ เอ้ย ดูไม่ดู ไม่ดูดีกว่า save เกม โอเค ไปไหนดี ตัดสินใจไม่ถูกเลย เฮ้อ ถ้างั้นมาข้างล่างกันแล้วกัน ไปห้องนี้ดูสิ เฮ้ย ห้องน้ำเปิด ห้องน้ำจริงด้วย เราเจอ ฟิลิป หัวฝักบัวเหรอ และเราก็เจอสบู่เหลว Save item bedroom key เป็นสันนิษฐานว่าต้องเป็นห้องที่อยู่ข้างบนแน่นอนครับ ใช่นี้ป่ะ สงสัยต้องเป็นห้องที่อยู่ข้างบนจริงๆนะครับ ห้องนี้ เข้ามาทำเพื่อใครเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย อะ จะซ่อนทำไมเนี่ย เบะม่วงก็ยังไม่ได้มา อะ ใครมา ฮิโรชิมา you okay? Yeah, I guess. Hiroshima, did you see it too, that monster? Yeah. It is available to team chat อ่ะ อ่าน <laughs> แปลว่าอะไรวะเนี่ย แยกทางกันเถอะ เอ้ย ทางออกทั้งหมดถูกปิด เป็นกับดัก งั้นแยกกันคนละทางกันเถอะ โอเค กู๊ดลัค ขอให้โชคดี เราก็เผชิญหน้ากับเบะม่วงต่อไป เบะอะ ประตูทำไมถึง มันทำเพื่ออะไรเนี่ย ประดับตกแต่งเล่น เอาไว้หลอกแน่ๆเลย นี่ไง bedroom key มันต้องมีห้องลับแน่ๆเลย กด enter ดูสิ ต้องมีแถวๆนี้แหละ จริงๆด้วย อ่ะ ลงมาได้ไงเนี่ย เซฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ผสมกันสิ โอเค yes คราบเลือด ตู้เซฟ รหัส โอเค ใช้ไอเทม 239 สินะ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมวิ่ง เตรียมวิ่ง เตรียมวิ่งเลยครับ เพื่อความปลอดภัย
Every day I'm shuffling.
<coughs> โอ้ยมาเริ่มใหม่กัน มาสำรวจทางกันดีกว่า ทางนี้ ล็อก เจริญ จะหนีออกได้ยังไงเนี่ย ทางนี้ ซ่อนไม่ทันแน่ๆเลย ข้างล่าง มาทางนี้ ห้องสมุด ทางตันไปไม่ได้ ทางกันมาทางนี้ห้องครัว โอเค ก็น่าจะผ่าน ทำไงดีวะ คิดหนัก เอาไงดีวะ คิดก่อน อ่ะ ไปที่ห้องเดิมก่อนเดี๋ยวเฮ้ย อะไรกัน มันมา มันมาได้ยังไง ยังไม่ได้เข้าห้องเลย ไม่ มันไล่ตุย โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับแมนชั่นหลังนี้ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย มาหลอกซะละ งั้นทำตามแผนเราเลย ไอเทม ผ้าเช็ดหน้าผสมสบู่ เช็คคราบเลือด เงียบ 239 มาแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่ง shuffling กันเลยทีเดียว วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง free running free running โอ้ฟรีวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยมาเนี่ยโอ้โหมันไล่ตูดมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห my god มา โอ้โห โอ้ยอุ้ยเฮ้ย โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะละ โอ้ย หลอน อ่ะ ส่วนก็เป็น horror game จริงเกมสยองขวัญเนี่ย อ่ะ 239 ไขตู้เซฟกัน รหัสก็ต้องเป็น 6392 อ่ะ เป็นการเดาขั้นเทพ ล้อเล่นครับ เป็นประสบการณ์จากการเล่น ที่ตัดคลิปไปนะครับ เนื่องจากมันเฟลหลายครั้งมาก จนเดารหัสถูก Kid bedroom key ห้องนอนเด็กเหรอ อ่ะ ออกจากห้องนี้กัน มันสยองขวัญจริงๆ Kid bedroom key อ่ะไม่ใช่นี้ว่ะ ต้องเป็นห้องนี้ เออ ใช่จริงๆด้วย ใครอะ ผู้หญิง ฮิโรชิมา You okay? Where are the other? I don't know. We got scattered แปลว่า แยกแตกกระจายอ่ะ Oh really? Come with me with here อ่ะ come with me ก็แล้วกัน Are you kidding me? คุณนายกำลังล้อเล่นกับฉันไหม ฉันไม่อยากเดินในแมนชั่นนี้มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ โอเค ทาคุรุ ทาคุโร่ เอ้ย ทาคุโร่ ทาคุโร่ <laughs> ทำไมต้องพูดอยู่ประโยคซ้ำๆด้วยเนี่ย ทาคุโร่ เออจะพูดทำไม สงสัยเห็นประสบการณ์ที่ไม่น่าเห็นมานะครับโอเค save เกม เอาไว้ต่อ part หน้ากันแล้วกัน ไม่ไหว ดึกแล้ว ต้องนอน เดี๋ยว cancel ไปก่อนแล้วก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ